สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชิตถาสมวรรณ ตำแหน่งแพทย์แผนไทยชำนาญการผู้รับผิดชอบงานผู้พิการ รพสตแม่ใสสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาค่ะ
รพสต.แม่ใส เป็นสถานบริการปฐมภูมิที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างเป็นองค์รวม ทั้งด้านส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรค รักษาพยาบาล และการฟื้นฟูส
รพสตแม่ใสมีผู้พิการที่มาร่วมภารกิจของรพสตจำนวนหนึ่งท่านค่ะ คือคุณแสงดาวจุมปา คุณแสงดาวมีหน้าที่ดูแลทัศนียภาพภายนอกรพ
กรองผู้ป่วยเบื้องต้นและจัดเตรียมสถานที่ในวันคลินิกต่างๆ เพื่อให้การรับบริการของผู้ป่วยเป็นไปอย่างรวดเร็ว
แนวทางพัฒนาผู้พิการของรพสตแม่ใส ทางรพสตเราสนับสนุนให้คุณแสงดาวเป็นผู้นำด้านสุขภาพของชุมชน โดยส่งส่งคุณแสงดาวจุมปาไปอบรมเป็นอาสาสมัคร
สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และเพื่อให้ได้รับการอบรมความรู้ด้านสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ
จากการที่ผู้พิการเข้ามาทำงานภายในรพสตแม่ใสทำให้ทัศนียภาพของทางรพสตสวยงามมากขึ้น มีการปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ภายในรพสต
และเป็นต้นแบบของชุมชน ผู้ป่วยที่มารับบริการได้รับการรักษาที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอบสนองนโยบายของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ ผมนายแสงดาวจุมปา ความพิการของผม ผมพิการทางการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกซ้าย ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ใส อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ตำแหน่งงานที่ผมได้รับมอบหมาย หนึ่ง คัดกรองผู้ป่วยที่เข้ามาทำการรักษา สอง ทำความสะอาด กวาดใบไม้ กิ่งไม้ และปรับภูมิทัศน์ของรพสต สาม เก็บรักษากายอุปกรณ์ต่างๆ ของผู้ป่วย เช่น เตียง วีลแชร์ วอล์กเกอร์ และไม้สามขา เป็นต้น ก่อนที่ผมจะได้รับการจ้างงาน ผมทำงานการเกษตรอยู่กับครอบครัว ปลูกผักและ ทำนา หลังจากที่ผมได้รับ การจ้างงาน ผมมีงานประจำทำ และมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว การออกกำลังกายของผม ผมออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานหลังเลิกงาน ผมจะปั่นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ทำให้ร่างกายผมแข็งแรง และจิตใจผมก็ดีขึ้นครับ คุณค่าที่ได้รับการจ้างงาน หนึ่ง มีเงินเก็บเงินออม สอง มีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ สาม ผมได้รับ ไว้วางใจจากผู้พิการ ทำหน้าที่เป็นประธานชมรมผู้พิการของตำบล ผมจะทำหน้าที่เกี่ยวกับประสานงานขอโครงการต่างๆ เช่นโครงการเยี่ยมบ้าน และโครงการอบรม สิทธิของผู้พิการ สี่ ทำประโยชน์ให้กับสังคม ได้ ดีมากครับ สุดท้ายนี้ผมขอ ขอบคุณ โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ที่สนับสนุนผมได้มีงานทำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทางรพสตแม่ใสรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ผู้พิการมาร่วมภารกิจของรพสตแม่ใส และในโอกาสนี้ขอขอบคุณโรงพยาบาลเปาโลที่ให้การสนับสนุนผู้พิการได้มาร่วมภารกิจของทางรพสตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ